ตัวแรกครับมาลุ้นว่าปู่ ท้าวเวสนะครับเนาะจะให้ตัวใดครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันครับ เลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวนะครับเนาะตัวแรกครับท่านผู้ชมครับตัวแรก ปู่ให้เป็นเลขเจ็ดนะครับเนาะเป็นเลขเจ็ด สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้ครับผมก็ได้เดินทางครับ เข้ามาที่วัดป่าเทพนิมิตรครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งวัดป่าเทพนิมิตรครับ ก็ได้มีท้าวเวสสุวรรณนะครับเนาะงวดที่ผ่านมา เพิ่นให้ครับก็คือ แปดห้าครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมจึงเดินทางมาเพื่อที่ จะมาแก้บนนะครับเนาะ ให้กับปู่ท้าวเวสครับท่านผู้ชมครับซึ่งมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาคนเดียวครับ ก็อาจจะลำบากในการ มือหนึ่งถือกล่องนะครับเนาะ อีกมือหนึ่งก็ ทำพิธีก็อาจจะยุ่งยากในจักน้อย ถ้าหากว่ากล่องใส่ไปใส่มากก็ต้องกราบขออภัยนะครับเนาะท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะเข้าไปหาปู่ ท้าวเวสสุวรรณ ผมก็ต้องขอบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะโดยเฉพาะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่อยู่ตรงหน้าวัดป่าเทพนิมิตรครับท่านผู้ชมครับ เห็นบ่ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เสียงอาจจะแหบแห้งหน่อยนะครับเนาะเพราะว่า ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับก็เลยทำให้ มีไข้หวัดนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมครับมีไข้หวัดขึ้นนิดหนึ่ง ก็พอมีเรี่ยวมีแรงนะครับเนาะ ที่จะมาตามต่อปู่ท้าวเวส ให้ท่านผู้ชมไว้พิจารณา วันนี้ลูกก็ได้มาตามสัญญาเด้อกับบริพิษสัญญา ถึงสิถือหน่อยถือหลายก็ต้องมา วันนี้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณหน้าวัดแห่งนี้โดยเฉพาะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงเปิดโชคเปิดลาภเปิดทางงวดต่อไป ถ้าหากว่าผู้ข้าทำอะไรในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และไม่เหมาะสมก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จง เมตตาให้อภัยลูกช้าง สาธุสาธุ นี่นะครับเนาะเป็นวัดป่าเทพนิมิตรครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ไป ทำพิธีแก้บนกับปู่ท้าวเวส และก็อย่าพลาดนะครับเนาะโอกาสงามๆของงวดต่อไปนี้คืองวดประจำวันที่สองครับ เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ มาลุ้นกันว่าครับปู่ท้าวเวสวันที่สองจะให้ตัวไหนเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาครับตามมาครับตามมา ตามมาเรื่อยๆนะครับเนาะ แดดก็ร้อนเหมือนเดิมครับ เพราะว่าเป็นหน้าร้อนครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเนาะ ปู่ท้าวเวสสุวรรณครับท่านผู้ชมครับ ที่ให้โชคให้ลาภงวดที่ผ่านมา ซึ่งปู่ท้าวเวสครับก็จะอยู่ ตรงด้านหน้านะครับเนาะ ของ พระพุทธเจ้าองค์ใหญ่ครับหรือว่าพระพุทธเจ้าใหญ่เทพนิมิตนะครับเนาะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ นั่งตระงาน อยู่ด้านหลังปู่ท้าวเวสครับท่านผู้ชมครับ ป้าดครับถึงอากาศจะร้อนแดดจะจัดครับแต่ว่าก็ยังมีลมนะครับเนาะ มีลมพัด มาให้ได้เย็น ให้ได้ชื่นฉ่ำหัวใจบ้างนะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเนาะ คือปู่ท้าวเวสสุวรรณครับท่านผู้ชมครับปู่ท้าวเวสสุวรรณ นี่ก็เป็นต้นสีแดงนะครับเนาะ ส่วน ท้าวเวสสุวรรณ ต้นสีเขียว อยู่ฝั่งขวามือครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งตรงกลางนะครับเนาะ เป็นพระพุทธเจ้าใหญ่เทพนิมิตครับ ก่อนที่จะมา ทำพิธีแก้บนครับผมก็จะได้พาท่านผู้ชมครับเนาะ เขาไปกราบ นมัสการ หลวงปู่ ขึมนะครับเนาะเรียกว่าหลวงปู่ขึม ครับคุณครับเห็นไหมครับ ซึ่งหลวงปู่ขึมเนาะครับเนาะท่านผู้ชมก็ อาจสิ เคยได้ทราบข่าวครับเพราะว่าเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับเนาะ ดูใกล้ๆครับท่านผู้ชมครับดูใกล้ๆ ชื่อเต็มยศนะครับเนาะก็คือพระครูสุชัยวรธรรม ที่ชาวบ้านส่วนมากก็สิ เรียกว่าหลวงตาขึมวรธรรมโม อยู่วัดบ้านพักขะนะครับเนาะตำบลลิ้นฟ้าอำเภอ ยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ สาธุสาธุครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมเดินขึ้นไปกราบปู่นะครับเนาะ หรือว่าหลวงตาขึม สาธุสาธุ มื้อนี้ผู้ข้าในนาม เอฟ ซี และกับท่านผู้ชม ทุกๆท่าน มาขอกราบ นมัสการหลวงตาเด้อมื้อนี้ มื้อนี้ผู้ข้าเข้ามาหาปู่ท้าวเวสเพื่อที่จะ มาแก้บน ก็ขอให้ หลวงตา จงโปรดเมตตา เปิดโชคเปิดลาภเปิดทางงวดต่อไปด้วยเถิด คืองวดประจำวันที่สองเด้อหลวงตา เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆเนาะครับเนาะให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เมื่อได้บอกกล่าวหลวงตาคึมเนาะครับเนาะ ก็สิพาท่านผู้ชมนะครับ ไปที่ ตรงหน้าปู่ท้าวเวส ตามมาครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นบรรยากาศด้านหลังของปู่ท้าวเวสครับท่านผู้ชมครับ ป๊าดครับ อากาศร้อนจัดแต่ว่าลมพัดมา เฉยๆเนาะครับเนาะ ทำให้คลายร้อน อยู่บ้างครับแสดงว่า วันนี้ปู่ท้าวเวสคงจะ รับรู้รับพร้อมนะครับเนาะ ว่ามาทำอะไรยังไง เอาละครับท่านผู้ชมครับ ก่อนจะมาหาปู่ ผมก็สิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะไป พุ่นละครับไปลันของเอาเลิกเอาใช่นะครับเนาะ อึ๊บโอ้ยเสียงกะแหบแห้งหน่อยครับท่านผู้ชมครับ อาการก็ไม่ค่อยสู้จะดีเท่าไหร่ โรคภัยไข้เจ็บมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นของขนาดใหญ่นะครับเนาะ ผมจะลั่นเอาโชคเอาชัยครับ เพื่อที่จะให้ปู่ท้าวเวสรับรู้ เคาะสามครั้งนะครับเนาะ เสียงดังกังวานมากครับท่านผู้ชมครับ สอง เอาละครับท่านผู้ชมครับหลังจากได้ลั่นฆ้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ เดินตามผมมาครับ มากล่าวขอบคุณปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับเนาะ แดดเป็นแดดครับท่านผู้ชมครับแดดเป็นแดด เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ตรงหน้าปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับเนาะ ปู่เอ้ยปู่ มื่อนี้ลูกหลานได้เขามาหาปู่ และกราบมากล่าวขอขอบพระคุณปู่ซึ่งงวดที่ผ่านมา ปู่ก็ให้ตรงๆก็คือแปดหา ผมแนะนำ เอฟ ซี เด้อปู่เด้อก็ได้นำ เป็นน้ำดอกน้ำแดงเป็นดอกกุหลาบ มาถวายปู่ จุดธูปจุดเทียมจุดธูปจุดเทียน ให้กับปู่ขอให้ปู่ จงออกมารับเด้อปู่เด้อ สาธุสาธุครับผมว่าเอาดอกกุหลาบวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับเนาะ ตรงที่เขาให้วางก็คือตรงนี้นะครับ เป็นดอกกุหลาบอันนี้ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบสีแดงสดใสครับท่านผู้ชมครับ เอาละบัดนี้สาธุเด้อปู่บัดนี้ถ้าหากว่าปู่ ได้รับหูรับทราบแล้วก็จงออกมา รับเครื่องไหวจากลูกจากหลานเด้อปู่เด้อ ครับท่านผู้ชมครับพูดแล้วครับ ซึ่งตรงนั้นก็เป็นน้ำแดงนะครับเนาะเป็นน้ำแดงถวายปู่ ทั้งสองตน ไม่ว่าจะเป็นต้นสีเขียวหรือสีแดงก็จงออกมารับพร้อมกันเด้อปู่สาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับผมก็ได้ บอกกล่าวปู่ให้มารับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ ต่อไปนี้ครับ ผมก็สิ ร้องเพลงถวายปู่นะครับเนาะเสียงอาจจะแหบแห้งนะครับแต่ก็ต้องกราบขออภัยครับท่านผู้ชมครับ น้ำตาอีสานนะครับเนาะ ที่ปู่เคยปักแล้วก็เคยฟังเพลงนี้แล้วก็มีโชคมีลาภกับปู่ย้อนเพลงอีสานครับ เป็นการร้องสดๆไม่ต้องใส่ดนตรีนะครับเนาะ ปู่บัดนี้พร้อมแล้วก็ออกมารับฟังนะปู่เด้อน้ำตาอีสาน
ดิน เย่ แตกระแหง ต้นใบไม้เฉาแห้ง แรงไม่มี ฟื้นมองไร นา น้ำตา ปรีไม่มีน้ำจะทำนา โท เวน บันดาลให้ชาวอีสานซึ้นกลืนกลำอุรา ไรปอแห้งตายโอนายข้า โปรดเมตตาช่วยเหลือคนจน เวนสาบาปนำโอเวนซ้ำกระหน่ำกรรมอีกคน น้ำมา บารวมท่วมปีปน บาปเบื้องบนหนุนซ้ำประดัง โท เทวดาท่านจะรู้ไหมว่า พวกข้า เสสัง น้ำแล้งขาดหน้า น้ำตา หลังกลับประดังท่วมท้นอีกที ทน อยู่สู้ชะตา เพื่อนพี่น้องไทยข้า โปรดปราณี ขอเพียงข้าวเกลือช่วยเหลือพี่ ไม่มีแล้วข้าวจะกิน น้ำตา คนไทยนี่ชาวอีสานร้องไห้ เลือดใจ หลัง ริน แม้นชีพมาลายนอนใต้ ดิน ช่วยฝังดินนึกว่าเอาบุญ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ บัดนี้ผมก็ได้ ร้องเพลงถวายให้กับปู่เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะก็ต้องกราบขออภัยครับเพราะวันนี้ไม่มีเสียงจริงๆครับ เป็นไข้หวัดนะครับเนาะเสียงก็แหบแห้งเจ็บคอก็ยังไม่หายดี แต่ว่า เมื่อได้บน กับปู่ไว้แล้วก็ต้องมาครับท่านผู้ชมครับ บ่ให้ผิดสัญญานะครับเนาะ เอาละครับผมสังเกตครับปู่รับ ทราบครับอมยิ้มเนาะ รับทราบอมยิ้ม เอาละครับหน้าที่สำคัญนะครับวันนี้ครับ ผมก็สิได้ขอโชคขอลาภจากปู่นะครับเนาะ เอาละปู่เอ้ยบ้านนี้ลูกก็ได้เฮ็ดตามสัญญา บัดนี้ลูกสิของวดต่อไปเด้อปู่เด้อก็ขอให้ปู่จงเมตตาเด้อปู่เด้อ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิ สวดคาถาเนาะครับเนาะบูชาท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็สิขอโชคขอลาภต่อไปเลยครับ โอ้แดดนะครับเนาะแดดแดดเอาฝั่งนี้ดีกว่าครับแดด แดดเปรี้ยงๆครับท่านผู้ชมครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ครับ อิติปิโสอิติปิโสภควา ยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัททภูริโตเวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ สาธุสาธุครับ ท่องสามจบแล้วเนาะ แล้วก็มาท่องกับปูองค์แดงครับ อีกจบหนึ่งนะครับเนาะท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งจบ อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัททภูริโตเวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ หลังจากได้ นำเครื่อง ชุดบูชามาถวายปู่บ่ว่าจะเป็นดอก กุหลาบนะครับเนาะหรือว่าเป็นน้ำแดง น้ำเปล่าแล้วก็ได้สวดท่องคาถา ขอเลขขอโชคขอลาภจากปู่เป็นที่เรียบร้อยครับผมไปเสี่ยงครับเนาะ ปิงปองจากไหปู่ครับนี่นะครับปิงปองจากไหปู่ ที่ให้โชคให้ลาภครับ แม่นเหลือเกินครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ต่อไปนะครับเนาะต่อไป เป็นการขอเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวครับ สาธุเด้อสาธุปู่ ถ้าหากว่าปู่สิให้ตัวใดก็ขอให้ปู่จงไปดลบันดาลจิตเจ้าหน้าที่อยู่กองสลากเด้อปู่เด้อ เพราะว่าสิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายปู่ ให้ดลบันดาลจิตเจ้าหน้าที่เหล่านั้นให้หมุนเลขจากกองสลาก ให้มาตกอยู่ในไหปู่ทั้งสามตัวและก็สองตัวเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นไหปู่นะครับเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปนหิเตนะวะเอมตังเชติเปมังอุปลังวิโตเกจะปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปนหิเตนะวะเอมตังเชติเปมังอุปลังวิโตเกจะปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปนหิเตนะวะเอมตังเชติเปมังอุปลังวิโตเกจะสาธุสาธุ เอาละปูมาในปู ลูกขอเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวเด้อปูเด้อ ถ้าหากว่าปูสิให้ตัวไหนงวดประจำวันที่สองเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ขอให้ปูจงยิบโชคยิบลาภใส่มือลูกมือหลานเด้อปูเด้อสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับตัวแรกนะครับเนาะ เอาละครับ หยิบตัวแรกก็ได้คำว่ารวยแล้วครับป๊าดแสดงว่าปูงวดนี้ต้องให้รวยแน่นอนครับท่านผู้ชมครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับ เอาละครับรวยรวย ปูบอกว่ารวยเอาละครับ ตัวแรกจับใหม่แล้วครับเนาะ เอาละปู่ อันว่าสิให้รวยโตใดนั่นก็ขอให้ปู่ จงหยิบโชคหยิบลาภโตว่ารวยนั่นปู่ใส่มือหลวงมือหลานนะปู่เด้อเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวตัวแรกครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลขหกครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขหกชัดเจนนะครับเนาะชัดเจน เอาละครับปู่ให้รวยตัวแรกคือเลขหกครับเอาละรวยตัวที่สองจะเป็นตัวไหนนะครับห้ามกระพริบตานะครับเด้อ ห้ามกระพริบตา เอาละครับท่านผู้ชมครับมาแล้วตัวที่สอง เป็นเลขห้าครับท่านผู้ชมครับเป็นหกห้าเนาะเนาะสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวนะครับเนาะ ปูให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ ต่อไปหน้าที่สำคัญแล้วครับท่านผู้ชมครับผมสิขอเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัว มาลุ้นกันครับว่าปูสิให้ตัวไหนเนาะครับเนาะ แต่สิไปขอต่อหน้าปูเลยครับท่านผู้ชมครับ เอาเป็นหมองนี้เนาะครับเนาะ เอาละปูบาทนี่ลูกขอเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวเด้อปูเด้อขอให้ปูตนสีเขียว และกับปูตนสีแดง จงออกมาร่วมพลังกันปูหยิบโชคหยิบลาภเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวให้กับลูกกับหลานเด้อปูเด้อ จำให้ดีปูงวดประจำวันที่สองเด้อปูเด้อเดือนพฤษภาคม บ่แม่นวันที่หนึ่งเด้อปูวันที่หนึ่งเป็นวันแรงงานปู ปีพศหกสิบแปดปู เวลาเลขออกกับประมาณ สิบห้าจุดสี่สิบ น.เด้อปูเด้อ เอาละครับท่านผู้ชมครับตัวแรกเนาะ ตัวแรกครับมาลุ้นว่าปู่ ท้าวเวสนะครับเนาะจะให้ตัวใดครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันครับ เลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวนะครับเนาะตัวแรกครับท่านผู้ชมครับตัวแรก ปูให้เป็นเลขเจ็ดนะครับเนาะเป็นเลขเจ็ด อ่าชัดเจนนะครับเนาะเลขเจ็ดสาธุสาธุท่านผู้ชมครับต่อไปเป็นตัวที่สองครับสำหรับเลขท้ายสามตัวเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะ ก็ขอให้ปู่ท้าวเวสองค์สีเขียวและก็ องค์สีแดงครับ จงมายืน มาหยิบโชคหยิบลาภใส่มือกับลูกกับหลานนะปู่เด้อสาธุสาธุครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขสามนะครับเนาะเป็นเลขสามสาธุสาธุ เอาดีๆนะปู่เด้ออย่าให้ผิดอย่าให้เคลื่อนนะปู่อย่าให้เคลื่อน ไปไหนให้ออกตรงๆอย่าซับหน้าซับหลังนะปู่เด้ออย่าให้เป็นหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดเป็นหนึ่งหกเป็นเก้าเก้าเป็นหก ให้ตัวไหนก็ตรงๆนะปู่เด้อลูกหลานก็มีเงินซื้อหน่อยปู่เอาละครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคนทุนน้อยครับเนาะ ตัวที่ สามครับ ก็คือเลขหกครับ เจ็ด สามหกนะครับเนาะ เจ็ดสามหก สาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งตอนนี้เนาะครับเนาะ ผมก็ได้ขอโชคขอลาภ จากท้าวเวสเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ สรุปนะครับเนาะสรุป สำหรับงวดประจำวันที่สอง เดือนพฤษภาคมครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ซึ่งผม ก็ได้นำ ชุดไหว้ เอามาไหว้ปู่ท้าวเวสนะครับเนาะมาบนมาแก้บน พร้อมกับมาร้องเพลง ให้กับปู่ ตามที่ได้บนบานศาลกล่าวไว้ครับ วันนี้ครับ ปู่ก็ได้เมตตาประทานโชคประทานลาภให้นะครับเนาะ ทั้งสามตัวและก็สองตัวครับ เอาเลขสองตัวก่อนนะครับเนาะเลขสองตัว ปู่ให้ครับ ก็คือหกห้าครับหกห้า นะครับเนาะ ส่วนเลขสามตัวครับปู่ก็ให้เป็นที่เรียบร้อยครับก็คือ เจ็ด สามหกนะครับเนาะ เจ็ดสามหก อ่ะถ้าหากท่านผู้ชมเห็นก็แคปหน้าจอไว้ครับ ส่วนเลขสามตัว ถ้าหากว่าท่านผู้ชมสิไปตัดเลน เป็นเจ็ดสามสามเจ็ดหรือว่าสามหกหกสาม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมครับ ท้ายสุดสุดท้ายนี้นะครับเนาะผมก็ขอ อำนาจครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะองค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใหญ่ครับ และกะ ปู่ท้าวเวสสุวรรณทั้งสองตนนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตนเขียว หรือว่าตนแดงครับ ก็ขอ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้จงดลบันดาลครับ ให้ท่านผู้ชม จงมีโชค และก็มีลาภสมหวังสมปรารถนามื้อนี้ครับ ผมชินบาร์เบอร์ Studio ขอลาไปก่อน โอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ